สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และนี่ครับคือสิ่งที่ผมจะมารีวิววันนี้ครับ ไฟตัดแสงหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ทำไมเราต้องใช้จริงๆ ผมใช้มาเสมอใช้มาตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันพังแล้วนะครับ คือมันมีอายุการใช้ออกมาแหละใช้มา3-4 ปีแล้วมั้งได้เวลาเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็ไปเจอตัวนี้มาราคาไม่แรงก็ดูว่าเราไม่ค่อยได้ใช้คอมมากเดี๋ยวนี้ก็เลยเอาแค่ประมาณนี้พอนะครับ ประมาณ 2-3 ใบแดงเท่านั้น จริงๆราคาดีมากตัวเก่าผมใช้เป็นพันเลยนะครับ <laughs> แต่มันก็ผ่านมานานแล้วเนาะบอกเลยนะตัวเนี้ย3ใบแดงเนี้ยทำได้ไม่แตกต่างจากตัวพันของผมเลยนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันนานแล้วแหละเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับคือรุ่น TB301S นะครับยาวมากนี่ตัวนี้ มันเป็นความยาวของไฟ 50 เซนเลยนะครับถ้าที่ดูตรงเนี้ยกล่องใหญ่เกินโน้ตบุ๊กของผมอีกนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรแต่ว่าข้างในมันต้องเล็กกว่านี้นะมัน50 เซนประมาณนั้นนั่นเองนะครับดูรายละเอียดตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็มันจะมีสีขาวกับสีดำนะครับ2ตัวตัวนี้มันถึงตัวที่ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเล็กมั่งปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับเนี่ยความสว่างประมาณ200ลูเมนประมาณนั้นนะครับสูงสุดนะเพราะว่ามันสามารถไม่แน่ใจนะปรับไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้ <laughs> เอามาดูกันเลยดีกว่านะครับ แกะกล่องครับสัมผัสแรกไฟ ตัดแสงหน้าจอนะครับ ปึ๊บ อ๋ออยู่ในกล่องมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่ทะดาม นี่แน่นอนครับผมจัดมาเป็นสีขาวนั่นเองตัวเก่าสีดำใช้เบื่อแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวบ้าง เอ้ยเท่อยู่ แล้วก็มีเป็นสายไฟมาให้ด้วยนะครับก็คือพวกนี้มันไม่ได้ไร้สายนะมัน ต้องใช้ไฟเสมอต่อกับไฟบ้านหรือไม่ก็เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเลยเนี่ยแหละนะพูดง่ายๆนะครับต้องใช้ไฟอยู่ตลอดนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่มันจะเป็น Type C อย่างนี้นะครับโอเค ฮึบก็จะมีคู่มือนะครับใช้งานเล็กน้อยควบคุมอะไรอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหานะครับอันดับแรกโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีสามารถตั้งเวลาได้นะครับระบบสัมผัสใช่ป่ะหรือกด นั่นจะระบบสัมผัสนะครับมีระบบสัมผัส ตั้งเวลา60 นาทีให้มันจะดับไปเองเพิ่มลดแสงอันนี้เปิดปิดหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ มาดูที่ตัวด้านหลังนี้ครับ นี่มันจะเป็นเปิดปุ๊บแล้วก็เนี่ยยันเข้ากับตัวข้างหลังโน้ตบุ๊กเราเดี๋ยวผมก็ใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวเนี้ยค้ำกับด้านหน้าจอนะครับอันนี้ก็ไปแปะกับข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พับเก็บสะดวกนะอันนี้ตรงนี้ปรับ ปรับได้เห็นไหมครับมีตรงนี้นะเอามาปรับระดับได้แล้วก็ไฟเสียบเข้าด้านหลังนี้เลยดีนะสายไม่มากวนดีนะครับอ่ะมาเดี๋ยวลองใช้ติดจริงให้ดูเลยแล้วกันนะครับของผมโน้ตบุ๊ก มาก็คืออันดับแรกนะผมหันข้างให้ดูดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดกว่านะครับนะหันข้างเนาะอ่ะโอเค ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเราเปิดนี้ขึ้นมา ปุ๊บนะครับตัวนี้ด้านหน้านี้ค้ำกับหน้าจอครับค้ำกับด้านจอข้างหน้าอย่างนี้เห็นไหมครับมันเราเขาไม่เห็นใช่ไหม นี่เราค้ำกับหน้าจอครับแล้วข้างหลังครับเราก็ต้องล็อกให้มันอยู่ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมหันหลังให้ดู นี่นะครับโอเค พอด้านหน้าเราไว้งั้นแล้วปุ๊บด้านหลังเราก็ลองดูว่าต้องปิดหรือต้องเปิดถ้าปิดอย่างนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็อาจจะเปิดเพื่อให้มันแน่นขึ้นอันนี้แล้วแต่ไม่มีปัญหานะครับแต่อันนี้ปิดแล้วก็โอเคแล้วของผมปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับโอเคเลยนะ เนี่ยแค่นี้เอง ไม่ต้องติดตั้งอะไรให้ยุ่งยากมากมายครับแค่แบบเกี่ยวแล้วล็อกมันอยู่อัตโนมัติอะไรอย่างนั้นนะครับได้เลยนี่เสร็จเลยครับจบนี่ด้านหน้าเห็นไหมเราก็จะมองเห็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเยี่ยมคราวนี้ครับเราก็เสียบกับไฟเปิดได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าก็เสียบกับไฟโน้ตบุ๊กไปเลยนั่นแหละเพราะว่าโน้ตบุ๊กเราก็เสียบกับไฟบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เหมือนมีไฟตลอดอยู่แล้วเราก็เสียบตัวไฟเนี่ยเข้ากับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ มา ตรงนี้เดี๋ยวผมถอยให้ไกลก่อนนะครับนี่ นี่ไทซีนะครับเราก็ไปเสียบที่ด้านหลังที่เมื่อกี้เห็นช่องไปนะครับ ปึ๊บแล้วด้านนี้ต้องเปิดเครื่องก่อน เราก็เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กของเราคอมพิวเตอร์เราที่ช่อง USB ธรรมดาเนี่ยแหละ ปึ๊บ มา อันนี้คือเสียบแล้วนะโอเคมาดูกันเวลาเปิดใช้จริงมันเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย แจ๋ว ปิดไง อ้าวเปิดปิดยังไงอะ <laughs> กดเปิดได้กดปิดไม่ได้ ชัดเจนไหมอาจจะต้องปิดไฟนิดนึงจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ อ๋อนี่เพิ่มลดแสงตัวกลางเพิ่มลดแสงนะครับ อ้าวเปิดปิดไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องดูคู่มือนิดนึงนะครับเผื่อว่า เหมือนเพื่อนๆเหมือนกันซื้อไปใช้ดูคู่มือก่อนจะได้เข้าใจนะครับเห็นนะ ก็จะมีบอกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับดูให้เข้าใจแล้วกันนะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมดูและอธิบายให้รับฟังนะครับถึงวิธีการใช้งานของเขา นะครับ ตรงนี้ก็จริงๆมันก็แค่เปิดบวกตรงนี้เลยคือถ้าเกิดเราจะถอดนะจะปิดไฟถอด USB ก็ได้ นี่ <laughs> พอเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะไม่ติดกดตัวหน้าจอนี้เพื่อเปิดนั่นเองนะครับนี่ กดอีกทีไม่ปิดกดค้าง ไม่ปิดกด2ทีไม่ปิดกด3ทีไม่ปิดไม่ปิดเลย เปิดได้อย่างเดียวปิดไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟมืดให้ดูแล้วกันนะครับเอาหน้าจอให้มืดด้วย สมมุติว่ากลางคืนนะครับนะ ปิดเท่าที่ปิดได้นะเพราะว่ามันอยู่กลางวันอยู่มีหน้าต่าง โอเคนี่ เวลาเราทำงานคอมครับนี่เราก็จะส่องแสงไฟได้ซึ่งเราก็สามารถแบบเพิ่มลดได้นะ อันนี้อาจจะเอาแค่นี้พอถ้ามันมืดมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู ปุ๊บ นี่ ถ้าเราไม่ได้มีไฟตัดแสงที่หน้าจอตรงนี้ครับเห็นไหมนี่คือแสงจากจอคอมพิวเตอร์เลยมันก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนพุ่งเข้าตาจะมีแค่แสงเนี่ยเข้าตาอย่างเดียวครับแต่ถ้าเกิดเรามีไฟตัดหน้าจอครับแสง ไฟตัดแสงหน้าจอเห็นไหมครับ มันอารมณ์เหมือนแบบ มีไฟเพิ่มเข้ามาบริเวณนี้ให้เรามองเห็นความสว่างทั่วบริเวณนี้แล้วไฟจากที่หน้าจอมันจะไม่พุ่งเข้าหาเราโดยตรงเหมือนโดนตัดไปกลืนกับแสงตรงนี้นั่นเองนะครับคล้ายๆว่าภาพที่เรามองเราจะเห็นภาพความสว่างที่กว้างขึ้นไม่ใช่เป็นแสงที่พุ่งเข้าสายตาเราตรงๆประมาณนั้นนั่นเองนะครับ แต่ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องปรับให้พอดีเหมาะสมด้วยนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย อันนี้กำลังพอดีถ้าเกิดว่าเปิดสว่างไปมันจะเป็นประมาณนี้ เอามาอีกทีนะ ถ้าสว่างเกินผมรู้สึกว่ามันจะแสบตาไปนะเอาลงนิดนึง ประมาณนี้นะครับยิ่งมืดมากยิ่งไม่ต้องเปิดแรงครับขอแค่เปิดเพื่อให้มีแสงตัดเพียงพอนะครับ โอเคประมาณนี้นะซึ่งตัวนี้มันก็ปรับระดับได้เหมือนอย่างเงี้ยบางทีเราปรับไปอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหมเราอาจจะอยากให้มันเปิดมากขึ้นหรือว่าน้อยลงอย่างที่เห็นไปตรงหัวเนี้ยมันขยับได้ แล้วก็ขยับสามารถขยับลงได้อีกเผื่อบางทีแบบมันเข้าตาเกินอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมมันปรับลงได้นะครับปรับลงปรับขึ้นได้ตรงนี้ นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วแล้วก็ตั้งเวลาได้ถ้าตั้งเวลาไว้ปุ๊บนะมันจะพริบทีนึงแล้วเป็นอย่างนี้ครับ60 นาทีมันจะดับไปเองประมาณนั้นอารมณ์แบบประมาณเราจะต้องทิ้งคอมไว้อะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่การใช้งานนะครับประมาณนี้นะ โอเค สวยนะถ้าจะปิดก็กดปิดได้เลยนี่ถอด USB ออกได้เลยก็ปิดได้แบบนี้นะครับนี่แจ๋ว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 โอเคเลยนะครับคือมันใช้งานง่ายนะส่วนตัวผมมองว่ามันก็แค่แบบเราเอามาติดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสร็จแล้วหรือว่าจะเดินทางไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ถอดครับด้านข้างหลังที่ปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นเห็นไหมครับ มันแบบสามารถวางเกี่ยวปุ๊บล็อกแกล็บ ได้เลยพอจะถอดก็ยกถอดได้เลยเหมือนแบบใช้งานง่ายใช้ได้ทุกที่อะไรอย่างนี้นะโอเคเลยนะครับ แล้วมันไม่ได้ใหญ่มาก มันเป็นค่อนข้างเป็นแนวยาวมีเป็นตัวนี่ มีเป็นตัวข้างหลังตรงนี้นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพกไปไหนมาไหนเนี่ยก็แทบไม่ต่างกับพกกับโน้ตบุ๊กเลยเพิ่มพื้นที่มานิดเดียวนะครับพกไปใช้ได้ทุกที่นะครับผมลองสุดไปเลยนะเห็นที่บอกไปตอนนี้มีสีขาวและสีดำนะครับเพื่อนๆชอบสีไหนก็จัดได้นะอุปกรณ์มาแบบนี้เลยมีคู่มือมีตัวไฟแล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับไม่ใช่สายชาร์จเดี๋ยวเป็นสายแบบต่อไฟนั่นเองนะครับต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กเราได้เลยง่ายๆนะแจ๋วนี่นะครับไฟตัดหน้าจอตัวใหม่ล่าสุดครับตัวเก่าผมใช้จนพังบอกตรงเลย <laughs> มันพังไปแล้วใช้งานเยอะมากนะครับใช้งานพอกับคอมเลยพังไปนะครับคอมยังอยู่คอมเป็นตัว gaming ค่อนข้างทนทานหน่อยคอมยังอยู่ไฟพังไปก่อนแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยจัดตัวใหม่มางั้นถ้าเพื่อนอยากได้บ้างตัวนี้ผมลิงก์ที่ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับหรือว่าสินค้าที่ผมแท็กให้นะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเรียบหรูดูแพงนะไม่มีอะไรมากแค่แบบเป็นปุ่มเนี้ยกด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 แล้วก็เป็นเรียบๆตัวเปล่าไม่ต้องมีลวดลายสีสันอะไรเลยนะครับสุดยอดอ่ะยังไงถ้าอยากได้บ้างก็ไปใช้กันได้นะครับนี่ไฟตัดหน้าจอ ว้าวเดี๋ยวให้ดูทีให้ดูทีเนี่ยมันไม่ต้องเสียบที่คอมอยู่ก็ได้นะครับมันขอแค่เสียบปลั๊กเข้าไปเราสามารถเปิดได้ทุกที่ทุกเวลาทะดามเยี่ยมโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ